บอกว่าคลิปนี้สอนเล่นลูกกลิ้งที่เข้าใจง่าย เป็นเร็วซิกแพคมาไว ไม่เจ็บหลังแน่นอนครับ อุปกรณ์ที่ใช้คือลูกกลิ้งและที่รองเข่า มือใหม่แนะนำให้หาผนังหรือกำแพงใช้ร่วมในการฝึกนะครับ เริ่มต้นเซตท่าให้ถูกต้องโดยเริ่มจาก 1 ข้อมือตรง 2 หัวไหล่ตรงกับล้อ 3 โก่งหลัง 4 ม้วนสะโพก 5 เกร็งหน้าท้อง เริ่มดันสะโพกและเลื่อนล้อไปข้างหน้าหายใจเข้า และจังหวะดึงกลับเกร็งหน้าท้องให้ได้มากที่สุด และหายใจออก อยากเพิ่มความหนักในการฝึกขยับตัวออกให้ห่างกำแพงมากขึ้น หากเราเซตท่าให้ถูกต้องและเกร็งหน้าท้องตลอดจะไม่รู้สึกเจ็บหลัง เมื่อเราแข็งแรงขึ้นแล้วอาจจะไม่ต้องใช้กำแพง และเวลาฝึกพยายามดันตัวออกมาให้ไกลที่สุด ฝึกเซตละ 10 ครั้ง ฝึก 3-5 เซต พักระหว่างเซต 45-60 วินาที ข้อควรระวังในการฝึก ไม่งอข้อมือนะครับ เพราะจะทำให้ข้อมือบาดเจ็บและอักเสบได้ ข้อมือต้องตรงอยู่ตลอดเวลา และอย่าปล่อยให้หลังแอ่นนะครับ เพราะว่าเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เราเจ็บหลังเวลาที่เราเล่นลูกกลิ้ง ต้องโก่งหลังเกร็งหน้าท้องตลอดเวลา และอีกกรณีหนึ่งที่มักทำผิดกันคือดันไปเฉพาะแขนไม่ดันสะโพกไปข้างหน้า จะไม่รู้สึกเกร็งที่หน้าท้องเลย สนใจลูกกลิ้งคุณภาพดีเล่นดีขนาดเล็กพกพาง่าย ราคาไม่แพง จิ้มลิงก์สั่งซื้อด้านล่างได้เลยครับ